สวัสดีครับ IT Man สำหรับคลิปนี้มาแบ่งปันนะครับ วิธีการแกะหน้าจอนะครับ แกะเครื่องของ ซัมซุง เจ เจ็ด ตัวนี้เป็น เจ เจ็ด สองพันสิบห้า นะครับนะฮะ เจ สอง เจ เจ็ด เจ ห้า จะคล้ายๆกันนะครับผม ก็สังเกตที่จอเอานะฮะ ถ้ามันฝังแบบนี้นะครับ คือต้องแกะจากข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับทำการนะฮะ แกะน็อตออกเลยนะครับ แกะน็อตออกทุกตัวเลยนะครับ แต่ผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการแกะน็อตออกทุกตัวแล้ว สำหรับผมนะครับ ขั้นตอนคือผมจะไม่ใช้ hot air นะครับนะผมจะใช้ ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ จะใช้ตัวนี้ฮะ เขาเรียกว่าอะไรครับ อ่าไดร์เป่าผมนะครับ อันเล็กก็ได้นะครับ ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้นะครับ เวลาเป่าลมร้อนนะครับ ก็คือเปิดมันจะมีฟังก์ชันให้เราลดความร้อนเอานะครับนะลมก็ไม่ต้องแรงมากนะครับ แต่ถ้าใครมีเครื่องเป่าลมร้อนก็ได้นะครับ เป่าบริเวณขอบๆนะครับ เพื่อให้กาวเนี่ย รอบจอนี้ออกให้มันอ่อนตัวนะครับ เราจะได้แกะง่ายนะครับ นะครับ ด้านข้างแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้อุ่นๆแล้วนะครับ เนื่องจากหน้าจอได้เป็นหน้าจอแท้นะครับ นะฮะวิธีการแกะจะต้องระวังนะครับนะ โอเค แล้วก็ผมก็จะใช้ตัวตัวนี้นะฮะเป็นน้ำมันรอนสันนะครับ บางคนก็มีน้ำยาลอกกาวจอก็มีนะฮะแล้วแต่ความถนัดของช่างแต่ละคนนะครับ วิธีหยดของผมนะครับ ผมจะเอียงจอนิดหนึ่งนะครับนี่ครับผมจะให้มันวิ่งลงไปแบบนี้ เห็นไหมฮะไม่ให้มันไหลขึ้นไปหาจอนะครับนี่นะครับ นี่ฮะให้มันเอียงแบบนี้นะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้แผ่น แบบนี้นะครับ กรีดเลยนะครับ กรีดเข้าไปนะครับ นี่ เราจะรู้สึกได้ว่าเออมันกรีดมันมัน ใส่แผ่นอลูมิเนียมเข้าไปได้แล้วเพราะว่ามันนุ่มนะครับ เพราะว่าความร้อนมันได้แล้วนะครับ นะครับ นะครับ ฝั่งนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเราไม่เอียงนะครับ มันจะไหลเข้าไปหาจอได้นะครับ อันนี้มันคือให้มันซึมเข้าไปตรงร่องนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเครื่องเป่าลมร้อนถึงนะครับ ไม่ต้องใช้กาว ไม่ต้องใช้ตัวรอนสันก็ได้นะครับ แล้วแต่นะฮะ สังเกตเห็นไหมฮะ นี่ฮะ แบบนี้ครับ นี่คือ อ ความร้อนมันละลายกาวได้แล้วนะครับ แล้วก็รอนสันก็จะช่วยให้กาวเนี่ย นุ่มลงอีกนะครับผม แล้วก็ข้างบนนะครับ ไม่ต้องงัด ไม่ต้องงัดแบบนี้นะครับ แค่ให้มันลง เข้าไปนิดหนึ่ง นะครับ ครับ ครับ ให้แต่เป็นให้มันเนี่ยลักษณะนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ เราจะมาดันจอนะครับนะฮะก่อนจะดันจอนะครับให้ให้ทุกท่าน ดันขึ้นนิดหนึ่งก่อนนะครับ นี่ฮะ ลักษณะตรงนี้ นะฮะ ไม่ต้องก็ได้เอาทีหลังก็ได้นะครับอ่ะ ดูให้ดีนะครับตอนนี้โอ้เหลือน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ นะครับ ต้องแกะให้หมดนะครับ เกิดเราถอด งัดมาแล้วมันแตกได้ถ้าเราลืมใส่น็อตนะครับ ผมจะเริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับทุกท่านเห็นไหมฮะ อ่าเริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับนะฮะผมจะเอามือตรงนี้ กดไปที่จอนะครับแล้วผมจะดันขอบตัวนี้ลงล่าง นะครับ นะส่วนมือเนี่ยผมดันอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ทุกท่านเห็นไหมฮะอ่าเห็นไหมฮะ นะครับ นะครับ นี่ลักษณะนี้เห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมครับนี่ฮะผมมามือเนี่ยไล่มาเลยเห็นไหมครับ ลักษณะนี้นะครับ อืมครับอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ครับ ครับลองระวังนะครับระวังจอแตกนะครับจอนี้หลายตังค์เลยนะครับสำหรับตัว J เจ็ด สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ นะครับผม เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับข้างล่างนะครับ ถ้ามันยังไม่ออกนะครับเราก็ใส่น้ำมันร้อนสันเข้าไปอีกหนึ่งหรือเอาน้ำร้อนเป่าก็ได้นะครับ ผมใส่นะมันเข้าไปมันจะได้ละลายกาว ตัวนี้ยังแน่นอยู่นะครับ เป็นเทคนิคแบบ ละเอียดเลยนะครับทำแบบง่ายๆแบบ นะฮะ นะพอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บให้ดันให้ดันตรงนี้ขึ้นไว้ นี่แบบนี้นะครับ ดันขึ้นมาเลย ครับ คอยดันนะครับ ข้างบนนี่ยังแน่นอยู่ อ่าผมก็หยดระวังโดนกล้องนะครับใส่น้ำมันร้อนสันระวังโดนกล้อง อืม ถ้ากาวยังแน่นอยู่มันก็จะไม่ออกนะครับ คือถ้าความร้อนถึงนะครับบางทีเรากดไปมันก็หลุดเลยนะครับ นี่ดังกึกแล้วเห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะ ลักษณะนี้นะครับ แข็งนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่เคย ไม่เคยแกะจอเลยนะครับ นะครับ ดันดัน เอาแหนบช่วยดันนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ตรงกลางหลุดแล้วนะครับเหลือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะจับประมาณนี้ นี่เห็นไหมฮะนี่ มองเห็นนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดแบบนี้นะครับเราจะไม่ดันแค่นิ้วเดียวนะครับ กดทั้งหมดเลย นะครับ นี่ครับนี่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนแรกๆนะครับ อาจจะทำให้จอแตกได้นะครับ ผมก็เคยนะครับแรกๆนะครับ มาละโอเคนะครับข้างล่างเสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นตัวบนนะครับ จะไล่มาเรื่อยๆนี่นะครับนี่ นะครับมือก็ฝั่งนี้ก็ดันดันดันไปนิดหนึ่งนะครับ คือต้องประคองครับต้องต้อง ต้องระวังนะครับต้องจับความรู้สึกให้ดี นี่ฝั่งนี้หลุดแล้วนะครับฝั่งนี้หลุดแล้วนะครับ นี่หลุดแล้วนะครับผม อ่าลืมให้ทุกท่านแกะตรงนี้ออกด้วยนะครับนี่ จะได้รู้นะครับตำแหน่งมันนี่ นี่ครับประมาณนี้ครับนี่ มันก็เอาเล็บแหย่เข้าไปได้แล้ว นี่ ดันออก คือพอถึงขั้นตอนนี้แล้วคือค่อยๆดันเลยนะครับค่อยๆยกทีละนิดทีละนิดไปแล้วก็หลุดนะฮะ จับจังหวะเอาโยกเอานะครับ นี่มีกาวจออยู่ กาวจะมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับติดกาวแน่นเลยนะครับเนี่ยต้องระวังนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับนี่ฮะ เครื่องนี้ยังไม่เคยผ่านการแกะจอนะครับจะสังเกตได้ว่านี่เขามีตัวนี้อยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับการแกะจอ ซัมซุง เจ เจ็ด แล้วก็รุ่นใกล้เคียงกันนะครับโดยไม่ใช้ hot air นะครับใช้แค่ไดร์เป่าผม ถ้าไม่มีจริงๆนะครับน้ำมันรอนสันก็ช่วยได้แต่ท่านต้องเอียงจอ เพื่อให้รอนสันเนี่ยหรือหรือกาวจอเนี่ยมันเอียงเข้าไป ละแวกนี้นะครับตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นจอแท้นะครับจอแท้นะครับยังดีอยู่นะครับนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตาม IT MAN นะครับผมถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับรอบหน้าเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ